สวัสดีค่ะคุณแม่กาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะฮะ
งานบุญเที่ยพ้อกันเที่ย
จ้ะ
เป็นจั่งใดน้อ คือว่าเขาแตกโจนโจน14มื้อวานนี้อีหลีบ่ค่ะเลขทางวัดบ่
โอ้ 14 บัดนี้เพิ่นบอก อั่น 413 บัดนี้เลยบ่ได้ซื้อ เพราะว่ามันยากบุญ
อืม โอ้
บัดนี้ก็เลยมาพอดีกันกับ ตรงกันกับอาจารย์นั่นเพิ่นฝันนั่นเดะนั่นน่ะ
จ้ะ
อาจารย์โอแม่นบ่
เพิ่นก็เลยอาจารย์โอเพิ่นฝันว่า อั่น เด็กมาบอก 422 422 อาจารย์ก็เลยว่าลงแต้ม
อืม
ลงแต้มหนึ่งเด้อแม่ ลงแต้มหนึ่งเด้อแม่ว่าซั้นว่า แม่นอยู่คันลงแต้มหนึ่งก็สิเป็น
อืม
411 แหล้วอาจารย์เลยว่าจั่งซี้ นั่นล่ะนั่นล่ะอันนั้นล่ะว่าซั้นอาจารย์ว่า ก็เลยบ่ได้ซื้อซั้นเดะ
ยาก
เสียดายอยู่
ยากงานแม่นบ่แม่ยากงาน
ยากงาน
งานกฐินเนาะ
ยากงานกฐินซั้นแล้วก็
ค่ะ
พากันแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ อั่น ก็เลยบ่ได้ซื้อซั้นเดะ บัดยามมื้อแลงมาผู้หลานเลยว่า
อืม
เป็นใดล่ะยายว่าซั้น อั่น 411 ข้อยก็ซื้อ 11 บัดก็ซื้อ 42 บัดนี้ 41 คือบ่ตัดซื้อ คือบ่ตัดซื้อจักว่าซั้นผู้หลานว่า บัดออกมาหลานเลยว่า
อืม
โอ๊ยเสียดายเนาะแม่เนาะว่าซั้น
อืม
เสียดายเนาะยายว่าซั้น
เพิ่นก็ให้แม่นปานนั้นเนาะแม่เนาะ
เพิ่นให้แม่นอยู่เดะอาจารย์เพิ่นมาเพิ่นก็ฝันคิ้วอยู่ตรงกันอยู่เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
เลยบ่ได้ซื้อว่าซั้น แต่มันเสียดาย
แม่ฝันดีต่องวดไปค่ะ
ยายบ่ได้ฝันเพราะว่ามาวัดบ่ได้นอน
อืม
บ่ได้นอนก็เลยมีตั้งแต่นั้นก็เลยนอนเที่ยละนั้นก็เลยบ่ได้ฝัน
ยายมาเอาเลขในวัดนี่เลยแม่นบ่ค่ะมื้อเช้านี้
แม่น
เป็นจั่งใดแม่โตเด็ดๆ
ตัวเด็ดเด็ดแม่ก็บ่ทันได้นั่นแหล้ว
ได้เห็นเลข แม่ได้เห็นเลขธูปบ่
เลขธูป
อืม
เลขธูปแม่
ธูปบวงสรวงอะ
อยู่บวงสรวงแม่บ่เห็นเดะ 542
หึ
542ติ
เอามันมาจากไหนแม่542นี่ครับแม่
542
เลขบวงสรวงมื้อเช้า
เลขสองบวงสรวงมื้อเช้าเพิ่น
เห็นแต่เลขบวงสรวง
โอ
แต่บวงสรวง
อ๋อคุณแม่เห็นเลข
้
บวงสรวง
บวงสรวง
542
542
เพิ่นบวงสรวงยามใดออกยามนั้นบ่แม่
542 แม่น
ออกซุปีบ่แม่
ออกคุปี
โอ
โอ
มักถืกตล้อดเลย
ค่ะ
้
อืม
อันเห็นว่าเพิ่นสร้างหอระฆังบ่ค่ะ
จ้า
บัดนี้เห็นปู่ตั้งอันว่าสิสร้างปู่เวสนี่เพิ่นสิสร้างไปล่ะแม่
เพิ่นบ่ทันได้สร้าง
สิเอาหอระฆังก่อนแม่นบ่แม่
หอระฆังก่อน
ค่ะ
หอระฆังก่อนจั่งซี้นั่น
หอระฆังใกล้เสร็จไปแม่
ก็บ่ทันได้ใกล้เสร็จเพราะว่าเราก็ อั่น เริ่มต้นนี่ล่ะ
โอ้คือได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าถูกเลขหลายมาเป็นเจ้าภาพกฐินบ่
ก็วางศิลาฤกษ์
แม่น
โอ้
เจ้า
14นี่ติแม่
เจ้าถูกปันไหนแม่
เอ้า ว่างหั้นเพิ่นก็มาบวงสรวงงวดก่อนเพิ่นก็มาได้ อั่น 62 มันก็ได้มา 62 11 มันก็ได้มาเรื่อยเรื่อย
โอ
โอ้ได้เรื่อยๆ
้ จนได้มาเป็นเจ้าภาพกฐินแม่นบ่ค่ะ
ได้เป็นเจ้าภาพกฐินเลย
ถ้าถูกจนได้เป็นเจ้าภาพกฐินนี้
ภูมิวัดดี
บ่ธรรมดาเดะ
ต้องถูก
แต่ว่า
เนาะ
เป็น
อั่น ยอดกฐินยอดเงินเพิ่นมื้อเช้าเพิ่นได้ 6650เดะ
อืม
ปลาย
อืมเลข
อืม
50
ท้าย
650
ค่ะ 650 ยอด
6 5 0
อ๋ออยู่ใส่ยอดกฐิน
กฐินค่ะ
กฐินเดะ
นะแม่มักตัวใดบัดนี้
มันก็มักยอดกฐินเพิ่นพู้นแหล้ว
โอ้แม่มักยอดกฐิน
อืม คุณแม่นี่บ่ได้ฝันเนาะค่ะ
650เหรอครับแม่
แต่ว่ามา
จ้า
อั่น เห็นงาน บวงสรวง
จ้า
ค่ะ เลขบวงสรวงเพิ่นขึ้น
จ้า
คือบวงสรวงปีใดก็คือออกทุกปีแม่นบ่แม่
งวดก่อนนั้นมันออก เพิ่นก็คือกฐินเพิ่นจั่งซี้ล่ะมันเป็น เพิ่นได้อั่น
ค่ะ
370มันออก 03แหมคุณยายบ่ได้ตัดซื้อก็ออกคือกัน
โอ้ โอ้ค่ะ
ยอดกฐินยอดเงินเพิ่
คือ คือบวงสรวงทุก
ออกแบบต้องตัดเล่น
นซี้ล่ะ
ปี
โอ้
ยอดเงินเพิ่นซี้ล่ะ
ต้องตัดเอาใช่ไหมครับ
อืม
ตัดเอา
แม่
ตัดเอา
สามตัวนี้ตัดเอา
จ้า
650 บ่
650
ยอดกฐิน 650
ยอดกฐิน
แม่
เลข
ส่วนที่แม่ชอบก็คือ650นี่แหละครับแม่
50
ชอบเป็นพิเศษเลย
จ้า
โอ้
แสดงว่าแม่มักเพราะว่ามันเป็นปลายยอด
อืม
มันปลายยอดกฐิน
กฐินแม่นบ่คะเคยออกทุกปี
เคยออกคุปี เพิ่นเฮ็ดยามใดออกแหม
อืม ค่ะ
อืม
ว่างหั้นเพิ่นก็ออกคือกัน
ยอดกฐิน
สามโตเลยบ่
ยอดกฐิน
ออกทุกปีนะคะ
ออกสามโตเลยบ่คะ
คุณแม่บัดซื้อ 370เด้อจ้ะ บ่ได้ตัดซื้อ
เฮทุกปีเลยอ่ะ
ค่ะอืมทุก
ทุกปี
ให้ตัดเอาแม่นบ่คุณแม่
ปี
ให้ตัดเอา
เฮทุกปีอ่ะ
โอ้ค่ะ
แล้วก็ต่องวดเลย
จน ถูกหลายจนมีเจ้าภาพมาเป็นเจ้าภาพกฐินเลยใช่ไหมครับแม่
แม่นเพิ่นออก หว่างช่วงหว่างเพิ่นสิ อั่น เทเทียนแม่นบ่ เทตั้งเทียนหว่างเข้าพรรษานั่น
ค่ะ
แล้วเขาเจ้าก็มาว่า
มี แม่นไหมเมื่อกี้ถูกทุกงวด
เอาเด้อ เอาเด้อว่าซั้นว่ามา อั่น เลข อั่นอยู่อั่นหมูกระทะว่าซั้น
แม่ก็หลานสาวแกลูกสาวแกได้ที่ไหน
อืม
อืม
เดี๋ยวเราแม่ไปคุยกันเลย
626 62 เขาเจ้าก็นำเอาว่าซั้นเขาเจ้าได้คน้ละ40,000
โอ
50,000พู้นล่ะ
ปาด
อืมต่อเนื่องมาเรื่อยๆบ่แม่บัดนี้
คุณยายก็ แม่น
ถูกต่อเนื่องเลยบ่ติ
ถูกอยู่
ค่ะ
บัดเพิ่นก็เลยว่าให้มาวัดเด้อ ไปวัด ไปวัด ไปวัดต้นเทียน เพิ่นได้จักเซน มันได้11เซน มันออก11แหม เขาเจ้าก็ถูกอีกแหม
อืม อืม
แฮ่งบ่ได้เอานำเพิ่นก็เลยบ่เอา
อือฮึ
เอาเลย เอาเลย หมู่แม่เอาเลย
มีแต่บอกคนเอาเบิดวัดเลยแม่นบ่แม่โอ้คุณแม่บอกคนเอาเบิดวัด
เออมีแต่บอกเพิ่นเพิ่นมาจั่งซี้ล่ะ
ได้กันเบิดวัด
ได้กันเบิดนะคะ
เพิ่นมาจั่งซี้ล่ะ
11ได้กันหมดวัด
อืม
อืม
เพิ่นบอกเรื่อยอยู่ เพิ่นซุมเพิ่นมาเฮ็ดมีแต่เพิ่นถูกเลขนำเดะ
อืม
เพิ่นเข้ามาเรื่อยเรื่อยมีแต่เพิ่นถูกเลขนำ
สนั่น
งวด
11เพิ่นก็ได้ 62
วัดเลยเนาะหมู่บ้านเนาะ
เออ
เพิ่นก็ได้ 03ช่วงนั้นเพิ่นก็ได้
ค่ะ
ไป อั่น เงินเพิ่น
แสดงว่าเขาเจ้าได้หลายเนาะแม่เนาะ จนได้มาเป็นเจ้าภาพ
แม่น
เรามาก่อนนะเดี๋ยวค่อยเอาวันนี้เลย
คือเลขบวงสรวง เลขยอดกฐินนี่ ปลายกฐินคือออกทุกปีแม่นบ่แม่
ยอดกฐินปลายกฐินออกคุปี ว่า
ค่ะ
แม่ก็สิ
แต่เฮ็ดยามใดออกยามนั้น
ค่ะ
ถูกดูเด้แม่กายนี่
แม่ได้เลขมายัง
ถูกประจำเลยแม่โตแม่ก็ได้ว่าแต่มีเวลาซื้อเนาะ
ว่าแต่มีเวลาซื้อ
แต่ก่อน
เสียดายหว่างหนึ่งเนาะแม่บ่มี
ตอนนั้นแกต่อ
เสียดายอย่า
เวลา
งวดต่องวดเลยนะถ้าแกได้ซื้อนะ
ว่าหั้นแหมอาจารย์ก็บอกติ
อืม
ไม่เลย
ค่ะ
ต่องวดต่องวดเราได้เฮเลยอ่ะ
<laughs> งวดนี้แม่เร่งไว้แล้ว650
650
ค่ะงวด
ตัดซื้อเอา
ตัดซื้อเอาสองตัวตัดออกนำเด้อพี่น้อง เอาให้แม่ถืออันยกให้ FC เบิ่งจักหน่อยแม่บัดนี้
แม่ ถือหน่อยนะครับแม่ครับ แม่ถือไว้เลยนะครับผม
ค่ะ นี่นะคะ เป็นเลขของแม่กายนะคะ
ตัววงกลมตัวเน้นนะ
ค่ะ
เป็นเลข
วันที่ 1 ค่ะ
คะแม่ชอบพิเศษนะคะ เป็นแนวทางค่ะ
ธันวา 66 ค่ะเป็นแนวทางนะคะ
ให้แม่หันมานี่นะ
มีข่าวมีรุ้นนะคะแนวทางใน
หันมาทางนี้ได้แม่
อืม
การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ค่ะนี่
ครับ
นะคะ ชอบจังตามเด้อค่ะ เด้อพอสนับสนุนใน
650กับ 524
การเล่นการพนันเนาะค่ะ
ค่ะ
650 ชอบเป็นพิเศษนะคะ
มักกะขัดจัดกะผ่านพี่น้อง
เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลาก
จากแม่กาย
เลขยอดกฐินคือออกทุกปีนะคะ
กินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ
650 เป็นยอดกฐินของปู่ของทางวัดเนาะค่ะ
มักน้ำแม่ไก่จังตามเนาะแม่เนาะ
จ้า
มักกะตาม
แม่ชอบส่วนตัว
หัน
ค่ะมื้อนี้ก็แบ่งปันเป็นแนวทางให้
สักหน่อยนะแม่
FC เนาะค่ะ
จ้า
อืม
มักกะจัดขัดก็ผ่านเนาะแม่เนาะ
หันมาเรื่อยๆครับ
เออหันมาเรื่อยๆครับแม่650กับ524นะครับผม
จ้ะ แต่โตคุณแม่นี่มักเลขบวงสรวงบ่
แม่นมักมันสิออก ห่าก่อนก็ออกคือกัน
เลขบวงสรวงนี่แม่นบ่แม่
แม่น
ตัวใดแม่
อันนี้ล่ะ
524นี่บ่
524นี่ล่ะ
โอ้ 524คือเป็นเลขเพิ่นบวงสรวงแม่หันมาทางจักหน่อยจ้า
จ้า
เลขบวง524คือเลขบวงสรวง 650คือยอดกฐิน ยอดกฐินนี่คือออกทุกปีเนาะแม่เนาะ
ออก เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นออก
ค่ะ ก็ตัดเลนเอาเนาะค่ะสำหรับ แม่กายยอดกฐิน
ค่ะ ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะ
ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe แจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆจากทางช่อง ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาค่ะ ก็จั่งใดก็ขอบคุณคุณแม่นะคะที่ให้แนวทางลูกมื้อนี้เด้อค่ะ
จ้า
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้พี่บ่าวกับ เจ้ดำก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ